เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกใช้กันครับคันนี้สวยพร้อมใช้เลย New Mitsubishi Lancer ครับปี 02 นะครับคันนี้กับราคาเพียง 59,000 บาทเท่านั้นเอง รถสวยๆถูกๆครับเอาไปใช้งานกันได้เลยครับภายในสวยงามครับเบาะ หนังนะครับนุ่มๆฟูๆเลยทีเดียวครับไม่ขาดนะครับตามรูปนี้เลย ใช้น้ำมันล้วนๆนะครับน้ำมันก็ประหยัดพร้อมใช้งานแอร์เย็นเพลงเพราะ ไฟฟ้าใช้ได้ครบทุกจุดครับเป็นสีเทาสวยๆล้อแม็กครับยางดอกหนาๆใช้ได้ยาว สีสันยังเงางามรอบคันนะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับ มีมาให้ท่านผู้ชมได้เลือกซื้อกันประจำทุกวันเลยนะครับได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก็ฝากกดถูกใจให้หน่อยนะครับ อันนี้ครับสีสวยๆเล่มเอกสารชุดโอนครบนะครับ 59,000 บาทเท่านั้นเองสนใจก็ไปดูตัวจริงทดลองขับกันได้ครับติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปครับ ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลยหรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้นะครับ รถปี 2002 ครับปียังไม่เก่ามากปียังใหม่ราคา 59,000 บาทเอาไปใช้งานกันคุ้มๆมีแผงซาวมาด้วยนะครับ ห้องเครื่องเรียบๆสะอาดนะครับ ยางอะไหล่มีให้ครับเอาไปถึงใช้งานกันได้เลยกับราคาไม่แพงติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปครับถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ